สิบเจ็ดกรกฎาคมครับอย่าพลาด
อย่าพลาดครับทุกโลกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมติมอร์ตะวันออกด้วยหรือติมอร์เลสเต้
พบเพาะกันแน่นอน ครับ โอ้ย
ก็จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับพ่อพ่อหล่อเนาะ
ครับผม
ใส่
เป็นไหนง่วขายเหมือนบอกง่วน่ะ
เจ้าสิมาถามว่ายังยับพี่น้องมวนซืนอยู่หมองนี้
โอ้บอก
เออ
อ่ะโอเคพ่อยุ
เอาคือว่าเจ้าปัญญาดีสมองดีครับจะเอาก็เห็นคลิปในบอสโจเนี่ยเอาเจ้าร้องท้ายกันกับข่อยกับพอหลอดเพิ่งเอา
อ่ะ โอเค นกเป็นอะไร
นกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
นก นกนกเป็นผัวสินใจ คุณพ่อขอโทษพ่อ
ถามไหมถามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามไหม
เดี๋ยว
ถามถามขึ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นก
เขาบอกได้
นกเป็นอะไร
อย่าเฝ้าอะไรพอเถ่าเขาบอกได้จบตับอยู่
วะไปไปไปเอาก็มันจิจัง
นี่
นกเป็นอะไร
อันนี้ผมเป็นตับบักพุงเนี่ยปัญหาเนี่ยเนี่ย
เออปัญหาคือกันนก
นกวะ
เออนกเป็นอะไร
นกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เออ
ผิด
นกเป็นอะไรอ่ะ
นกเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานเสียงที่หก
นกอะไรไม่ยอมบิน
ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับ
สำหรับที่ผู้นำทีมงานเสียงที่หก ต้อนรับนกพงศกร
คนรอพี่บ้างจะหาทางแม้ ไป ให้ เห็นใจ คนทำเคี้ยว โหจอบลอยสิลงบาน ร้องบ่นานเด้อน้องเมียเผลอเจอกันไหม ห้ามเอ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ที่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย นั่นดักกันเด้น้อง คนงามเอ๋ย
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกรสามหนึ่งห้าหนึ่ง สามเก้าห้าหนึ่งนะครับขยบรถด้วยนะครับ สามเก้าห้าหนึ่งพิษณุโลกนะครับช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกราบสวัสดีครับ เห็นใช่คนมีเมียขยับปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสมัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กล ว เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักช้าอย่าเป็นน้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าว่าเคยปากเคยปล่อยหัวใจคอยขอเวลาพี่บางถ้าน้องจะเหงาไปและเจ้าหูแก่สาวคนกะทาแก่โดนบ่มีรอยร้าวพี่ยอมเสียสาวให้ไม่แปลใจ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วต้นรักไม่ชา บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วก็ยังห่วงเธอ บางเป็นเพื่อนละเมอไปเลยเราบางเป็นเพื่อนละเมอไปเลยเราละเมอเรื่องถึงเจ้าที่เมียไอ้ของเขาพ่ออยากหาหัวใจเศร้าหัวเฮาทั้งเป็นเรื่องบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาเอามาอย่าน้อยใจ ขอบคุณครับ เป็นจังไหนที่มาเป็นเมียอายเป็นจังไหนที่มาเป็นเมียอายมาบังมามาบ่อยโอตเด้อคุณหน่อยเห็นใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอที่จอบลอยลงมา คิดถึงตาหวาน ถูกแกล้งเศร้า ขอเสียงคนว่าท่านมีผัวนะจ๊ะ ป้าคนโสดที่ไหนแต่นาเวทีนี่แหละ คุณรางวัลนำชัยระดับเวทีครับ เอินนกในเด้อย้ำเธอมีแฮง ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะขอบคุณพี่โจ เริ่มมันตรงมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระถ้วยใจพันที่ใจเป็นผู้สาวห้องสีขาวเรือนหอ เริ่มไปในงานมันดังสักคันมันละก็เงินคนไอสะโพกอกสะเทือนมือนี่เส้นของแท้ๆละน้อง บอกคงสิขันบอกคงสิยอจนบอกก็ยอแล้วแต่สีแห้งกันล่วงละตัวบ่อยากให้พักบาดใจ ไอ้สุดไอ้สัตว์มันเอาเอวเสด็จสบายถึงสวรรค์สัตว์ไหนเงินไอเนี่ยเนื้อยังเธอมีแห่คือวันไอเนี่ยเด้ อยามเธอกอดกันกับเขา ให้กินหอดผัวเก่าที่เคยก็เศร้ากอดแล เอินอายเนี่ยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง เจ้าว่ากันอาณาตากะล้อบันหลังเข้ามาใส่น้องมันแค่บางบางคุณเงินก็ป่วยมันกะเอ็กแลน เงินไอ้บ่นาหน้าตาบ่พานบันหลังบ่ใหญ่บ่มีอย่างเดียวเราใจคือกับเจ้าบ้าบุญของมันแต่งเมื่อแรกดินละก็สิประชาทำการแสดงติดตำเจ้าสอดแจ้งกินแล้วจะแม่นแสลงใจ สติมีแห่เสียแดงมีอย่าลืมไปใดถึงสวรรค์สันใดเงินไอเนี่ยเด้อยังเธอมีแห่ขึ้นฮอดอายเด้อเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินนกเด้อเด้ อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออ้ายเบาๆเด้อเด้อยามเธอมีแห่ ยิ้มแม่ยิ้ม สาสา ยังไม่เมาขอเสียงเลยจ้า กินฮอดอายเนี่ยเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้กินฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอินอายเนี่ยเด้อเฮ้เฮ้ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้ออายเบา เนี่ยเด้อยามเธอมีแหง จะบ้ากันหน้าตากันล้อบันหลังก็บังใส่น้องมันแค่บ้างบางคุณเงินก็ป่วยมันกะแลน เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พันบันหลังบ่ใหญ่บ่มีอย่างให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง เมื่อแรงนี้ละก็สิประชาทำการแสดงกินตับเจ้าสอดแทงกินแล้วจะเป็นแสลงใจ เสียบที่มีแห้งเสียบแดงมีอย่าลืมไอ้ใดถึงสวรรค์สันใดเงินไอ้เนี่ยเธอยังเธอมีแห้งขึ้นฮอดไอ้เนี่ยเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดผู้บ่าวเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอินไอ้เนี่ยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้อไอ้เบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง เอินซื้อนกเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง เอาบอกพิเศษให้แม่ห้างหนาเวทีครับ ถึงใจจังมาเจอแม่ห้างแล้วมาจ้าทิ้งจางจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้งจางจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้ง จาหล่อนนั้นนะอายุอาไม่เกินสอสองหน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์ติดก็ชอบเดินดินไม่ความรักก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน ก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแต่สั่งและน้าพิมพ์ใจมองใดก็โดนฝันไฟของไอ้เดือดล้างน้ำไฟตะวันก็มันเลยดีในห้างมหาเสน่ห์จะกอดสาวๆนักเรียนบอกในห้างยังเจ้าจะกอดสาวๆนักเรียนบอกพูดอ้อไอ้คิดต่อคิดก็จันละสาวแม่ห่างคนงามทั้งแม่เคยเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาเหลือเกินแล้วนักกันเอ้ยเพียงแอวเพียงอ่อนก็พออาเป็นคาถานักใครเจอใครก็ต้องฟังได้น้อง ไอ้วังเชยแม่ห่างคนไทยสบายใจได้เช่นไงได้พูดคุยว่าวสวยๆอัพเดาสวยๆถึงสมมาโทกับอูและน้องได้ยินที่เป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างเอละก็ประสบการณ์เจ้าคงก็พอตั้งใจได้น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากพาไปซื้อขนมแต่ห้างไปซ้อมตะคมไปในลานเสื้อเดียวตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย คำเอ้ยโอมาสางแม่ห้างนางมีดาวมีดีเดินสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการว่าให้ที่เจาะที่เจาะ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 ใส่เบิ่งดู ขอเบิ่งแอวผู้สาวบ้านแพงดู เจาะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขอเมีย เมียนแล้วเจากของเตือนซื่อๆเนาะบ่ได้หายใจบ่ได้ร้องน้ำเนาะ ปวดข้างเนาะหนาหันมิตรซุ่มบ่มีผัว ผัวไม่มาแสดงว่าผัวไม่มี ผู้ใดบ่มีผัวขอเสียงอีกแน่ สมนารวดผู้ให้ไร โอ้ยหยอกโอ้ยหยอก พระอาจารย์เอ้า หายใจแล้วละบัดนี้ เคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเคยถึงเจาะต้นใดมาได้คนละกระทำสั่งมันบ่พังแต่สั่งมันบ่ห่างกระชังมันบ่เลี้ยงออกเหียคงที่มีต้องแม่หาแหละ ไป เฮ้ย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  อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากส่งผู้สร้างศพงามเป็นสองตะคมไปดึงในลานเสื้อเจ้าตาที่มีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย คำเอ้ยโอมาสั่งแม่ห้างนางมีดาวมีดีลีเดอร์สมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการต้องการที่จอด ตึกจ๊อกตึกจ๊อกจ๊อกจ๊อกตึกจ๊อกตึกจ๊อกตึกจ๊อกจ๊อกจ๊อกโดนเงินเอฟอะไรคนแล้วก็ตามสร้างมันบ่หังจังสร้างมันบ่ห่างกะจังกะทอได้น้องเหยียบความชีวิตปักแม่ห่างกันแล้ว ครับ สวดสวดให้จักบาทนะครับ
สุดยอดเลยครับ สุดยอด
เอาจังสีเด้อผู้ใดอยากถ่ายรูปน้ำข่อยสิก็ไปกินเหล้าเต้นอยู่หน้าห้านพุ่นละมื้อนี้ บ่มียังไงเด้
บางสันละเตีย
จังมาถ่ายน้ำ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับหัวหน้านกพงศกรนะครับเจ้าของวงเสียง
ครับ
เสียงวิหก
วิหก มือนี้มายาม
มาเอาบุญนำพ่อโจ
เป็นบุญอุทิศส่วนกุศลมือนี้พันไปก็คือเป็นงานบวชนะครับบวชอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสงกรานต์
ใช่ แมน ใช่
อีพ่อใหญ่เฮ้าผู้สั่งสรรผู้สั่งวงนี่ล่ะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อีแม่เคียมแม่เคียมเนี่ยคือแม่เฒ่าใหญ่
ครับ นี่ไง อ่า เอาบ่
ครับ
เออแล้วก็ป้าเผยอันนี้เป็นแม่ป้านะครับแล้วก็น้าซักอันนี้เป็นน้องไส้ของคุณแม่สุภาพนะครับนี่
อ๋อ อ๋อครับผม
มื่อนี้เป็นเฮ็ดบุญใหญ่เพิ่นเนาะนะครับอ่ะเจ้าของเจ้าของกุญแจ
ขอบคุณ
อ่า
รถมอเตอร์ไซค์นี่ทางเจ้าหน้าที่ส่งมาให้แล้วกัน
ครับ ยามาฮ่า
บวช เออเป็นยามาฮ่าตีเอาของผู้ใดมารับออเดอร์แล้วก็ปีน้อยเขาบ่ได้ใส่แว่นตาเขาบ่เห็นหงบ่หรอก
คอยคือกัน
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบเก้าสี่สี่สี่
อ่ะ โอ้
ไม่ยังนี่
ขยับรถด้วย
ขยับรถด้วยนะครับเออ
ครับผม อ่า
เอาไปหารถหาล่าของท่านเด้อขยับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน
เอาเสียงหัวหน้านกเว้าทรงถ่ายจะหน่อยสักก่อน
อ่า อ่ะเดี๋ยวขอเวลาหัวหน้านกไทยรูปแป๊บหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเด้ออันผู้ถอดเข่าสองคนถาเข้าหนึ่ง
เออ เป้าไหม
ไว้ ว่าผิดว่าไม่ได้เด้อหัวหน้า
โอพิษป่ะครับ
ว่าผิดว่าไม่ได้
เออ
เอ่อชลาภาพสองคนถาแป๊บหนึ่ง
โอ้ หนัก
เอากระบอกหยอกสอีพอ
เอาหยอกติละ
ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่โจยมนินทร์นะครับขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเจนกพงศกรมาร่วมจอยในค่ำคืนนี้มาเหตุบุญน้ำกันนะครับขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่
ครับ
ให้ความเมตตาครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหมอลำพีหมอลำนองครับขอฝากซื้อฝากเสียงกับพี่กับน้องน้ำแดงกันแล้วกันนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ อ่าพี่น้องมีงานมีการติดต่อสอบถามได้
เอาคือได้ คือได้ยินว่ามีวงใหม่คือกัน
แมนครับตั้งอีกวงหนึ่ง
เอาประชาสัมพันธ์ได้เลย
อ่ะ ฝากพี่น้อง
หมอหมอลำอลังการโชว์ครับผมเป็นหมอลำอีกวงหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่
เอ อ ครับ
ราคา เริ่มต้นที่ สองแสน
อืม
สามหมื่น บาทนะครับเป็นหมอลำขนาดกลาง
สองแสนสามหมื่นบาท ครับผม
นะครับผมแมนครับ
อ่าฝากพี่ฝากน้องนำมีงานมีการ
ครับ
ครับอยากได้หมอเราสมโพธิครับราคาซอบ
ครับขันสาวหน่อยเพชรบันแพงสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์บางก็อย่าลืมโทรหาเสียงวีหกนะครับขอบคุณหลายๆ
ๆขอบคุณครั บ
ขันทั้งพูนว่างกับส่งน้ำแน่
ครับ
ครับผมมาปรบมือนะครับให้กับหมอน้ำนกพงศกรอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
คร
เจ้าของวงัเสียงวิหก
บขอบคุณ ครับมือนี้มาซอยบุญซอยงาน
นี่ ซอยบุญซอยงาน
ครับ
และช่วงโอกาสนี้